ไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้าตลอดชีวิต อย่าคิดแบบนี้นะครับ หลายคนบอกว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคทางกาย ผมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นโรคที่เกิดจากการคิดซ้ำๆในเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจ เวลาที่เราทุกข์ใจนะครับ เราจะเหมือนกับการที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่เป็นปัจจุบัน แล้วไปเอาเรื่องอดีตบางอย่างที่มีคนทำให้เราเจ็บใจมาวางไว้ในปัจจุบันตลอด แล้วมันก็เลยเหมือนเราทับถมรอยหยักสมองที่เกี่ยวกับความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทับถมเป็นรอยหยักสูงขึ้น หนาแน่นขึ้นในสมองของเรา ผลสุดท้ายมันจะกลายเป็นทางเดิน คล้ายๆกับเวลาที่เราเดินเข้าไปในสวนสาธารณะ แล้วเขาติดป้ายว่าห้ามเดินลัดสนาม แต่เราก็พยายามเดินลัดสนามมันทุกวันทุกวัน ผ่านไป สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน มันก็จะกลายเป็น ทางหญ้าเตียนๆที่ทำให้เรามองเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินที่เราลัดสนามเข้าไป คุณอาจจะเคยเห็นในประเทศไทยมีเยอะ คนชอบลัดสนามก็ทำให้มันเป็นทาง เดินไปเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโรคซึมเศร้าเกิดจากสิ่งนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้เกิดจากความผิดปกติทางสมองก่อน แต่เกิดจากการที่เรา รับข้อมูลในแง่ลบที่มันเกิดขึ้นแล้ว เช่นในข่าว มาไว้ในปัจจุบันบ่อยๆ แล้วทับมันเข้าไป กลายเป็นรอยหยัก ที่มักจะคิดเรื่องแง่ลบก่อน เช่น ผมเห็นบางคนบอกว่าเนี่ย ปิดบ้านแน่นๆนะ เดี๋ยวขโมยเข้า ถ้าใครก็ตามคิดแบบนี้บ่อยๆ เขาจะรู้สึกว่าเขากังวลเรื่องขโมยเข้าตลอด แล้ววันหนึ่งก็จะมีขโมยเข้าบ้านเขา เพราะเขาจะเริ่ม ทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาด แล้วเป็นช่องว่างหรือช่องโหว่ทำให้ขโมยอยากเข้าบ้านหลังนี้ นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราไม่อยากให้ขโมยเข้าบ้าน เราก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยปลอดภัย ขโมยไม่อยากเข้าหรอกบ้านเรามันมีแต่ความสุข มันมีความอะไรแน่นหนาหมดทุกอย่าง แล้วเราก็ต่อกล้องวงจรปิดอยากจะทำอะไรก็ได้ครับ ทำไป แต่ไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกของการที่รู้สึกว่าเรากลัว คำนี้สำคัญนะครับ ยิ่งเรากลัวบ่อยๆ เรากลัวเกิดสิ่งนั้น เรากลัวเจ็บป่วย เรากลัวคนอื่นพูดไม่ดี เรากลัวอะไรก็ตาม ยิ่งเรากลัว เรามักจะทำสิ่งบางอย่างที่เปิดโอกาสให้เกิดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเสมอนะครับ มีงานวิจัยบอกเลยว่าใครก็ตามที่กังวลเรื่องมะเร็งบ่อยๆ ว่าฉันจะเป็นมะเร็งกระเพาะไหม ฉันปวดท้องบ่อยนู่นนี่ พอเขาเริ่มกังวล เขาก็จะ ทำอะไรบางอย่างรวมถึงผลิตสารแห่งความเครียดออกมา แล้วกระตุ้นให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารเช่นกันนะครับ ดังนั้นใครก็ตามไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้าตลอดชีวิต ไม่อยากให้สิ่งที่แย่ๆเข้ามาในชีวิต จงอย่าคิดถึงเรื่องนั้นในแง่ลบบ่อยๆ จงมีความสุข อยากติดกล้องวงจรปิดก็ติดเพื่อความสบายใจก็ติดไปแล้วก็จบไป ไม่ต้องพยายามกลับไปนึกถึงมันบ่อยๆ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ซึมเศร้า หรือเป็นโรคซึมเศร้าแบบที่คุณต้องการเลย รักทุกคนนะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนนะ ปล่อยให้ตัวเองอะรับข้อมูลในแง่ลบจากมือถือ คนรอบข้างรวมถึงความคิดตัวเองเหมือนการฉายหนังเศร้าซ้ำๆบ่อยๆ ทำแบบนี้บ่อยๆ ผมว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนด้วยตัวคุณเองนะครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้าผมหมอทีม สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ